ภีมธนบดีใจเย็น
เอ่อจริงๆคิดว่าตัวเองเป็นคนค่อนข้างที่จะ เป็นคนบวกเป็นคนชอบรักสนุกอะไรเงี้ยเป็นคนชิลๆเป็นคนสบายๆมาก ตอนเด็กๆอยากเป็นทหาร ตอนอนุบาลชอบผู้หญิงเก้าคน ก็จะไปบอกว่าแบบก็จะเดินไปบอกผู้หญิงคนว่าเธอเราชอบเธอนะแล้วเขาก็จะหันมาบอกว่าเราเสียใจด้วยนะเราไม่ได้ชอบเธอเราชอบคนนี้แล้วแล้วก็ดึงคนผู้ชายคนนั้นมาข้างๆแล้วเราก็แบบเสียใจมากแล้วเราก็บอกว่าไม่เป็นไรยังมีอีกแปดคน แรปมั้ง Keep racking and keep knocking, whether you Louis Vuitton it up or Reebokin. They see the hate that is serving on the platter. So what we gonna have, dessert or disaster? ผมอยากรู้อนาคต ตามั้งรู้สึกว่าแบบเวลา ตาเป็นหน้าต่างของหัวใจรู้สึกเวลาคุยกับใครสักคนแบบตาค่อนข้างที่จะสำคัญไม่ได้หมายถึงว่า เราชอบตาแล้วแต่รู้สึกว่าตาสำคัญที่สุดสำหรับเราในร่างกาย ผมเป็นคนต้องหาคิดอะไรเรื่อยเปื่อยที่มันไม่มีความสำคัญอะ คิดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะหลับ ไงชอบอ่าหยิบโทรศัพท์ก่อนเลยซึ่งจริงๆแล้วก็เพราะเราตั้งนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยเราก็ต้องหยิบโทรศัพท์ก่อนนะเพราะว่ามันเราจะได้ยินเสียงอะไรเงี้ย คนชอบเรียกนามสกุลแบบใจเย็นเลยอะ <laughs> ผมเป็นคนหัวร้อนเวลาขับรถอะ ผมเป็นคนไม่ชอบกินถั่วงอก ใช้ชีวิตตอนที่เป็นเด็กให้ enjoy ที่สุดอย่าไปคิดมากว่าเราอยากโตอะไรเงี้ย เป็นคนแต่งตัวฮิปฮอปค่อนข้างฮิปฮอปใส่สร้อยใส่อะไรเงี้ยก็จะมีเสื้อเชิ้ตบางครั้งแต่จะไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเนี้ยบอะ ก็คงเป็นแบบิก กลัวการอยู่คนเดียว ลิปมันเพราะเป็นคนปากแห้ง ผมชอบคริสบราวน์ครับ ชอบกินยูเกะ ชอบกิน ซานากีแบบปลาหมึกดื้อๆอะไรเงี้ยชอบกินของดิบอะ ถั่วงอก
ถั่วงอก ถั่วงอก
อาหารฝีมือที่บ้านอะไรก็ได้ ทำซุปกิมจิกิมจิจิเก ชีสครับ รู้สึกว่าความรักแต่ละครั้งแต่ละของแต่ละคนมันไม่มีอะไรที่มันตายตัว เชื่อนะ ก็ก็ต้องคุยกันก่อน เรียกเบบีไม่เรียกเบบีก็เรียกฮาบีฮาบีฮาบี เธอเธอ น่ารักจังขอเบอร์หน่อย ไม่ได้เป็นคนที่ ออกไปหาคนจีบอะไม่ได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องจีบคนนู้นต้องจีบคนนี้อยากจีบคนนู้นเหงาอยากจีบ ไม่อยากให้มีชัยโย ผมว่าบนชายหาดมันก็น่ารักดีนะด้วยความที่เราเป็นคนภูเก็ตแล้วเราเกิดมากับ บีชอะก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดี ผมเลือกพี่กบวีรศักดิ์ พี่แบม <laughs> อยากให้มันยิ่งใหญ่ opening เดทกับพี่ต้น พี่เชน พี่แบม พี่ต้น พี่เซน พี่นามั้งพี่นาพี่นาพี่นา พี่แบม เพราะว่า ก็คงเหมือนมีมีวิทยุอยู่ข้างๆพี่แบมคงพูดไม่หยุดก็มีเพื่อนดีรู้สึกว่าไม่เหงา เดินไปซื้อเองครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ รองเท้ามีอยู่คู่หนึ่งไม่รู้ซื้อมาทำไมตั้งหลายหมื่น พี ซี ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ตัว X Exclusive Experience Extraordinary สนุกดีครับรู้สึกว่าได้มันรื้อฟื้นอะไรที่แบบตัวเองแบบไม่ได้นึกมานาน หวังว่าจะได้คอนเทนต์ดีๆน้องก็จะได้รู้จักตัวภีมมากขึ้น อ่าอย่าลืมไปติดตามใน ไอ จี แล้วกันครับ แอท พี เอ็ม ภีม แล้วก็อย่าลืมมาฟังภีมที่ Flex ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นครับแล้วก็ เร็วๆนี้ก็คงจะมีภาพยนตร์มีซีรีส์ให้มาดูกันเรื่อยๆยังไงก็อย่าลืมไปติดตามแล้วกันยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตใน ไอ จี ใน Twitter ต่างๆก็ไปกด follow ไว้ก่อนนะ โอเค